Take me back to the city that I call my city, where everybody knows my name. Take me back to the people that I call my people, yeah. I'm a long, long way from my city, my city.
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมก็จะมาแชร์ประสบการณ์นะครับ ก็คือนะครับผมได้ ฉีดหญ้าลงไปนะครับ ฝั่งนี้นะครับผมยังไม่ฉีดเห็นไหมครับ ยังเขียวอยู่ เพราะว่าผมลองทดลองดูก่อนนะครับ ว่ามีผลกระทบกับต้นทุเรียนหรือไม่นะครับ ผมใช้ไกลโฟเซต48 นะครับ ก็ไปดูนะครับ ผมฉีดถึงใต้โคน นะครับ ผมฉีดถึงใต้โคน เห็นไหมครับ ต้นทุเรียนก็ยังปกติดีนะครับ ใบเขียวมันสดใสปกตินะครับ เพื่อนๆดูใบนะครับ ใบสดใสปกตินะครับ ใบสวยงามมากนะครับ นี่นะครับ ผมฉีดถึงโคนต้นเลยนะครับ ฉีดถึงโคนต้น ไม่มีผลกระทบใด ๆนะครับ เห็นไหมครับ ฉีดจ่อถึงโคนต้นเลยนะครับ ไม่มีผลกระทบใด ๆนะครับ เห็นไหมครับ ใบยอดมาปกตินะครับ ยอดเดินปกติ นี่นะครับ ต้นทุเรียนเล็กก็ไม่เป็นไรนะครับ เห็นไหมครับ ใบสวยปกตินะครับ ไม่มีผลกระทบนะผมฉีดถึงโคนต้นเลยนะครับย้ำว่าฉีดถึงโคนต้นเลยนะครับ การที่เราจะตัดหญ้าอะไรแล้วแต่นะครับ ช่วงหน้าฝนเนี่ย เราจะสู้ฝนไม่ไหวนะครับ ถ้าเราฉีดหญ้าก็จะช่วยได้เยอะนะครับ สปริงเกอร์นะครับ การให้น้ำระบบการให้น้ำก็จะไม่มีปัญหานะครับ ไม่เสียหาย เห็นไหมครับ ต้นนะครับ ใบไม่ได้สลดไม่ได้อะไรนะครับ ใบปกติ นะครับ นี่ผมก็แยกให้ดูนะครับ ฝั่งนี้ยังไม่ได้ฉีดนะครับ ทดลองดูฝั่งนี้ก่อนนะครับ นี่นะครับ ปกติดีนะครับ ทุกต้น เนี่ยต้นนี้นะครับ ยอดเดินดีอยู่นะครับ ยอดเดินดี ไม่ได้มีผลกระทบใด ๆนะครับ ฉีดถึงโคนต้นนะครับ ดูยอดนะครับ เห็นไหมครับ ยอดแตก ยอดแตกดีสมบูรณ์เหมือนเดิมนะครับ ใบออกมาใบใหญ่เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีปัญหาใดๆ